ขอวิธีแก้แค้นผู้ชายที่ใจร้ายกับเราหน่อยค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีคนมาทำให้คุณแค้นใจใช่ไหมอ่ะหลายคนอาจจะนึกว่าต้องแก้แค้นด้วยการเอาคืนไปตามราวี ไม่ว่าเขาจะคบกับใครต้องทำให้เขาไม่มีความสุขโพสต์ด่าเขาบนโซเชียลผมจะบอกให้นะครับวิธีแก้แค้นที่ดีที่สุดนะคือคุณอัปเกรดพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นครับอันนี้แหละมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ชายเขาคลานเข่ากลับมาหาคุณ ผมบอกเลยนะ ไม่ว่าคุณจะโดนเขานอกใจโดนบอกเลิกไปอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณเสียใจอ่ะคุณเสียใจได้ครับแต่อย่างหนึ่งคืออย่าเสียคุณค่าในตัวเองเด็ดขาดครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเสียคุณค่าในตัวเอง คนที่เขาใจร้ายกับคุณเขาก็จะมองว่าฮะดีแล้วเขาตัดสินใจถูกแล้วที่เดินจากคุณไป แต่ถ้าเกิดคุณน่ะไม่เสียคุณค่าแล้วคุณพัฒนาตัวเองนะบิวตัวเองขึ้นมาใหม่นะเขาเรียกว่า reinvent น่ะสร้างตัวเองผลิตตัวเองในเวอร์ชั่นใหม่กลายเป็นคนใหม่ขึ้นมา เขาจะรู้สึกว่าเขาพลาดและเสียดายครับและเมื่อเขาเสียดายเนี่ยเขาจะอยากคลานเข่ากลับมาหาคุณ แต่ถึงเวลานั้นปุ๊บคุณก็ไม่เอาแล้ว say no bye bye เพราะแน่นอนครับทำไมต้องเอาคนเดิมถูกไหมในเมื่อเขาใจร้ายกับคุณพัฒนาเจ๋งขึ้นคุณดึงดูดคนใหม่ที่ดีกว่าแล้วเชื่อเถอะคุณค่าที่คุณมีเนี่ยเก็บไว้คุณจะได้ผู้ชายที่ดีกว่าคนเดิมแน่นอนครับถ้าใครอยากจะลงลึกเป็นผู้หญิงเลอค่านะครับไปเจอกันในคอร์ส Love Attraction ครับรักครั้งใหม่วัยสี่สิบ plus คอร์สนี้จะสอนให้คุณเป็นผู้หญิงเลอค่าเทคนิคต่างๆเนี่ยมากมายไว้ไปเจอกันในคอร์สนะครับ